ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ ช่องที่ชื่อว่า ไอ เอ โอ เอ็น นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรมาก และผมก็ไม่มีเวลาด้วย แบตผมมันเหลือแค่หก ผมแค่จะมาบอกท่านผู้ชมว่าผมกำลังสร้างสร้างเรือไททานิคลำใหม่ของผมอยู่ ซึ่งใหญ่กว่าเดิมมีเดียวมันมี detail เยอะกว่าเดิม อืมถ้าผู้ถ้าผู้ชมบอกว่า เฮ้ยทำไมสร้างสวยจังทำไมได้แรงบันดาลใจมาจากไหนได้ได้ก๊อปปี้มาจากไหนเหรอ โอเคเดี๋ยวช่วยดูนะ เฮ้ย เร็ว บางส่วนผมก็ก๊อปปี้มาจากเรือลำนี้เรือของเล่นที่ผมชอบมากๆมีไฟด้วยนะ อันที่จริงมันต้องมีเสากระดึงเรือสองสองอันมันหลุด ไอ้ตรงนี้ อือผมทำมันพังเองนะทุกคนนะ ผมได้แรงบันดาลใจแล้วก็ก๊อปปี้มาจากอันนี้ ลำนี้ ได้ต้นฉบับมาจากลำนี้นี่แหละ มิน่าล่ะทำไมผมสร้างสวยจัง และมันก็มีบางสิ่ง มันไม่ใช่อะไรหรอกมันคือรีโมทบังคับ เดี๋ยวต้องเปิดไฟตรงนี้ก่อน นี่ ดู แล้วก็นี่หัน โอเคจุดไว้แค่นี้ และมันคือที่และและและมันก็มีที่วางด้วย โอเคจากเรือที่มันยาวแค่สองร้อยร้อยสองของผมที่มันสร้างขึ้น ตอนนี้มันก็ยาวเป็นตั้งสองสองสองร้อยสามสิบสี่สิบเลยนะทุกคนนะ คราวนี้ใบ คราวนี้ใบพัดของของเรือมันก็อัปเกรดขึ้นมา กลายเป็นขั้น อันนี้ด้วย เน่เน่เน่ ดู ดูซะไว้ดีๆนะเจ้าน้องเอ้ย หรือว่าพี่เอ้ยดี ดูอือ อือผม ผมได้แรงบันดาลใจและก๊อปปี้มาจาก ไอเรือแบบว่า ไอเรือ ตอนนี้แม่ผมกำลังแบบว่าคุยโทรศัพท์อยู่ผมจะเงียบๆนิดหนึ่ง เอออะอะ ผมผมได้แรงบันดาลใจแล้วก็ลองมาจากไอเรือ ของเล่น เมื่อกี้ที่ผมโชว์ไปนี่แหละ ตอนแรกตอนนั้นที่มัน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู โอเค ตอนแรก อือ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก สักประมาณหกเจ็ดชั้นได้อะ และไอเรือลำใหม่เนี่ย ผมก็จะปาให้มันเป็นตั้ง เจ็ดแปดเก้าเออ น่าจะถึงสิบเอ็ดชั้นได้อะทุกคนนะ ผมจะให้มันเป็นแบบนั้นเลย แต่ว่าสำหรับวันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้แบตเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วต้องรีบแล้วครับ <coughs> กดผู้ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนนี้ สิบไลค์ ขอสิบไลค์ หนึ่งร้อยวิว แล้วก็ผู้ติดตาม หนึ่งคน กดผู้ติดตามหนึ่งคนนะครับ โอเค ทีละหนึ่งคน โอเค ตอนนี้ก็แบบว่าประมาณหกสิบกว่าคนได้แล้วก็แบบว่าน่าจะดีใจมากๆเลย ไม่รู้ว่าหกสิบคนคนจริงๆหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่มีเวลาแล้วครับ บายบาย เดี๋ยวถ้าผมสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอีกนะทุกคนนะ ต้องรีบแล้วปิ๊บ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 อ้อลืมไปผมมีไข่ เอ็น พี ซี ด้วย spawn เอ็น พี ซี สวัสดีจ้า เอ็น พี ซี ข่าว อี พี หน้ามันอาจจะมี ตอนตอนพิเศษที่มันมี เอ็น พี ซี ด้วย โอเคเรียบร้อยนะทุกคนนะบายบาย จุ๊บจุ๊บ